ดีดก็ดีดีดเป่าก็ดีเป่าคนแก่คนเท่าปลอฟังลุ่มภาพขอบคุณน้ำใสใจงามเอาไอติมก็มาปัดมาเบงน้ำจิตน้ำใจศรัทธาวันนี้ไผ่บ่เหือดบ่แห้งน้ำกกมันจะแรงน้ำปิงมันจะแรงสันปูเลยไม่เคยแรงน้ำใจ
ถูกต้องจ้ะ
สุดยอด ได้หันเปิ้นกินก็ได้หันเปิ้นตานไอ้วัดก็ดีอกดีใจ วันนี้คนนักคนหลายเฮามาช่วยกันเป่งเฮามาช่วยปั่นสร้างกินกินตานตานมันมาหายไปไหนเฮาทำไว้อย่างใดมันปีกมาอย่างนั้น จีบและนำ
พี่น้องทำอย่างใดอย่าปิกมาอย่างนั้นอย่าพี่น้องเจ้าบ้านห่มไว้ห่มสากินกินตานตานงานวัดงานวาอนุโมทนากับคนเฒ่าคนหนุ่มมากินตานของพี่น้องศรัทธาหมู่เอาอานั่งกันเป็นกลุ่มมามีตึงละคนเฒ่าคนหนุ่มเปิดรวมกลุ่มสร้างวัดนาอาราม
อันนี้อันได้ขึ้นตังบนหมดละ
ขึ้นสวรรค์กะ
แม่นไผ่บ่ได้ตกหน้าหกตัวน้องฝ้ายสักคนนะ
พยากินน้อยพยาตันนัก พยาหอมซับผ่องสละเวลาเป็นการเป็นงานละตั้งใจปามาหมู่สันนาไว้สาใส่เก้ากินตานอย่างนี้จะได้ขึ้นไปบนเป็นความอับโจรมาตึงบะเติงแต่เรา
นรกหันแล้วเนาะ
อ่านละ
ต่อไปจะไปสวรรค์นะ
เจ้า
ตะกี้ปาไปมอนาหกกำเนียวจะวกปาไปพอสวรรค์ ไฟคำไข่หู้ไข่หันถ้าไข่ปะสวรรค์ต้องไปก่อนลูกหนึ่งเขา บาดเจื้อไปตัวไอ้วัดเมืองเถิน
ไปยา
ไปเลิงกับไอ้วัดเบาเท่าวะ ไปกับชักเจ้าสองเจ้าก่อนลูกหนึ่งเขาจะหันจันเก่าเมืองบน
ไปสวรรค์นี่นาย ก่อนลูกนึ่งเข้า
แม่น
ไปใหญ่แม่ก่อนสวรรค์ลูกนึ่งเข้าเลย
บ่เชื่อมึงไปถามคนแก่คนเฒ่าใครหันจันเก่าใครหันเมืองบนนะเฮาต้องไปกันอยู่สองคนเมเกณฑ์ตามนก่อนลูกหนึ่งเขาว่า
ไปจะได้แม่ เอา สองคน เอ
ยามหมอกตีสองตีสามไอ้วัดวิทยองมันถึงม่วนเตะเรา
ไปสวรรค์ตีสองตีสาม
จีบและนำ
ก็ว่าจนไอ้เขาละไปโอกัดเราจะ จนสาวน้องเน่าไปสวรรค์นามาต้องไปตีสองตีสามตีสำคัญนะไปสองคนเป็นกู้ สองคนเราจะอยู่ด้วยกันนะบนสวรรค์ข้าจะชวนไปอยู่ก่อนลึกนุ่งเข้าปู่ป้าเอาปู่ไปอยู่ที่เมืองจ้าได้เอ๋เป็นยากไปเลยนะ เพราะนี่เจ็ดอย่างมาสักเตือก้อย ก็จะไปสวรรค์ตั้งตัวพี่เจ้าตัวน้องเนาเจ้าก็เข้าใจ ก็บัดเดียวมันหมายความว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ไปสองคนอย่างอี้ ไปก่อนลูกต้องเข้าตีสองตีสามข้าบ่เคยหันต้องได้ถามปีนี้
อันนั้นสวรรค์สองคนแม่เจ้าอะไปก่อนจ้าน่ะ
บ่เคยไปไปไง
ถ้าสวรรค์ก่อนลูกหนึ่งเขา
เอ๊ะ
ยกก้นขึ้นดาวกับไฟขับสาวจี
โอ้ ปัจจัยอะไร
ไปเตยกันสักที
โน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 
ไปกับตัวปีอาย
ไม่ไป
สวรรค์มันมีหลายตัง จะไปก็ตั้งดีตั้งให้ ให้ถามตั้งน้องปุยไฟไปกับปีไอละสวรรค์สองคน
ไอ้น้องนั่งรถเครื่องก็ว่านั่งรถยนต์ไปขึ้นก็ไม่
นั่งไงเนี่ยกะ
โอ้ไปสวรรค์นี่นะ
สวรรค์ก่อนลูกหนึ่งเข้ายกก้นขึ้นเขย่าเฮาไปด้วยกัน
ใหญ่อะ เอา
อันนั้นแล้วละตังไปสวรรค์
ไปสวรรค์
ฝ่ายคำสู่จะไปก็เจ้าว่า
เอา
อันนั้นมันไปกันสองคนแม่เกณฑ์ตามนไปได้กู้เจ้า
ไปได้ทุกเช้า
แม่น
เสียงตังก่อน
มาเสียงไปฟรีรับตามุยมุย หีบปากเหีย
ฮะ
หีบปากเหีย
อีปากตัว
อะลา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 เหีย
โอ้เนี่ยปัจจัยละเนี่ยปัจจัยละ
<laughs>
ก็สวรรค์ของพี่ไอ้เทาวัด บัดหน้าฮักเจ้าก็จนปอกัว
บอกไปเนาะ
อันนี้ข้าว่ามันบะชัวเป็นดีกว่าขึ้นสวรรค์คนละอย่างอ่ะอย่างอีเจ้าก็ปอเข้าใจอ่ะโตอะไรอีนายละหลายจองหลายบ้านการขึ้นสวรรค์ว่ามันมีหลายอย่างอย่างพี่น้องเจ้าบ้านของเฮา
อ๋อ ให้ไปสวรรค์แต่เนาะ
ไปแต่นะคะ
สวรรค์สองคนมาไปเนาะ
เบากว่า ก็อย่าไปกับตัวพี่เจ้าวะตัวน้องเนาเจ้าก็เป็นดีกว่าอันนั้นมันเป็นสวรรค์ของเมียของผัว
เออ
ตัวว่าก็เดียวเข้าใจยาก็ประเดี๋ยวแล้วมันเป็นยังไงจะถามป่อใจสวรรค์จันฟ้า
อ๋อสวรรค์ยังคนแก่คนเฒ่าฉันบุญเลยให้ไป
แม่น
อ๋อ อีนายใครไปสวรรค์แต่สวรรค์แก่สิ้นอันนี้มันบ่ไหว
กลัวแต่ว่า
จะไปอย่างคนเฮาเปิ้นไป
ไปอย่างเปิ้นนี่นะ
สวรรค์จันเป็ดจันเก้าว่ากำเดียวจะบอกอีน้องไฟคำสู่ไข่หันเหมือนคนแก่คนเฒ่าไข่ขึ้นสวรรค์จันเป็ดจันเก้ากำเดียวจะบอกหอมไปต่างไป
เอาไปอย่างเปิ้นนะไอ้แม่นะ
ไปอย่างคนเฒ่าสันปุเลย
เจ้า
ถ้าใครขึ้นสวรรค์เฮือมันขายมันกาใครขึ้นจันฟ้าฮือข้าเจ้าเอาของ พุทธนี้กับบาวรฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สวรรค์คนเท่าสันปูเลยเปิ้นจะได้ไปกันม่วนเรา
เอาอย่างเปิ้นเนี่ยเอาอย่างเปิ้นเนี่ย
จีมันมีอยู่สองอัน
ก็ใครขึ้นและสวรรค์พี่น้องสันปูเลยค่ะเป็นดีใครเกยจะเกยแบบไหนไออูว่ามีสองอย่างนอนานยาสาวสันทรายข้าก็ตึงไข่หู หูแวงมอยแดงตีนก่อนนะเป็นที่นอนแมงใบแมงปูสวรรค์เมืองคนสองคนปาอยู่ว่ามีสองอย่างสอง
ใครขึ้นสวรรค์ฮือมันขายมันกา ใครขึ้นจันฟ้าฮือมันข้าเจ้าเอาของ
โอ้ เอาใหม่เหรอ
ใครขึ้นสวรรค์ฮือมันขายมันกา ใครขึ้นจันฟ้าฮือข้าเจ้าเอาของ
โอ้บ่ไปเรื่องละบ่ไปเรื่องละ
เชื่อไอ้
ก็ใครขึ้นละสวรรค์มันนะใครมันกาขึ้นสวรรค์จันฟ้าข้าเจ้าเอาของมันบ่ป้องใจนะว่าตัวนายมอนไปอู้อย่างอันไอพี่น้องเจ้าบ้านนะอู้อย่างใดเพราะบ่มีความหมายข้าก็ดีอายพี่น้องลูกหาน
บ่เข้าใจอะ
เอาอย่าไปหูอย่าไรเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยว ไอติมจะไหน
โอ้ไอติมจะไหนล่ะเฮ้ย
ไอติม
ไอติมก็จะไหนตะกี้จุ๊บเปิดกี่เดียวเกิงเดียวเดี๋ยวนี้เป่าปีดีซึ้งซ้อแหม
นรกบ่ใครไป
ไม่ใครไป
บ่เดียวใครไปสวรรค์เหมือนแม่พันแม่อัมพร
เจ้า
เหมือนคนเท่าสันปุเลย
แม่นแล้ว
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์มันบอกว่าใครขึ้นสวรรค์ให้มันขายมันกา
โอ้จะไปกล้าไปขายเนี่ยหมอ
ใครขึ้นจันฟ้าให้ข้าเจ้าเอาของ
โอ้อันเนี้ยสำคัญนี่พระข้าเจ้าเอาของพิษศีลพิษธรรมละเก่าไม่จะไปสวรรค์นี่ยังใดอายว่า
นะมันแช่แล่แช่แล่น่ะมันบอกฟังไปอธิบายก่อนนี่แม่เนาะ
บอกว่ามันถึงไปตั้งบดีนะหูขึ้นบดีไว้ก่อน
ใครขึ้นสวรรค์ให้มันไข่มันกา คือพอเอาสันปุเลยคือพอเอาตำบลแม่สวย
อย่าได้
พ่อหัววัดหัวว่าเปิ้นไหลมาตึงสันปุเลยนี่ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นสถาสันปุเลยก็ไปหอมเปิ้น
อ๋อเจ้า
บกองสันปุเลยมีงานวันนี้เปิ้นมาหอมสันปุเลย
อ๋อ
สู่จ้วยข้าข้าจ้วยสู
อ๋อ
แต่ก่อนข้าไปหอมสู่ปันหนึ่ง
เจ้า
มาวันนี้บ้านข้ามีงานสู่มาหอมข้า2,000
ปะโถ ไอ้มันนอกใจนะว่ะ
กาบุญกาบุญเนี่ย
อ๋ออ๋อกาบุญ
มันขายมันกา
อ๋ออ๋อ เออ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 
อันเนี้ยเพราะว่าใครขึ้นสวรรค์เนี่ยมันขายมันกา
เจ้า
จ้วยกันไปกำกันมา
อ๋อ
ใครขึ้นจันฟ้าคือข้าเจ้าเอาของ
โอ้โถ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  ไปอยู่ประดอกประไดเอามีดมาฟันเอามวยมาฆ่าฟันบันเนื้อกันข้ามาเอาเนอะนี่นะ
นะมึงมันเชอะเจ๊ะ
เออก็อยู่ประดอกประไดมากำมีดกำพาใส่ฆ่ากันข้ามาเอานะข้าติดของติดคู่กันมาคุ้มนะ
มันมาใจข้าอย่างนั้น
มาฆ่าอันนะฆ่าแบบไหนอ่ะ
ข้าเจ้าเอาของนี่หมายความว่าฆ่าความใครอยากใครได้ใครมี
โอ้ย อัน
ฆ่ากิเลสตัณหาตัวเก่า
เอา ประเดี๋ยวนี้ข้าผิดปะข้าเข้าใจผิดบ่
ปัจจัยว่ามือเหนียวสาวได้สาวเอาหันเงินหน้าดำหันคำหน้าเศร้า
อืม
พออีป้าเจ้าของหอนั่นปะโถ
เออ ไอ้ถูก
ไปขู่เอาสตังละเด็กละอ่อนเปิ้น
อ๋อ
ที่เปิ้นมาพัก หมื่นก็จะเอา5,000ก็จะเอา
ไปยะใดมา
จนเป็นข้าวบะเดียวนี่หันล่ะ
เออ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 
บะเดียวนี่กรรมกำลังทำงาน
ฮัน
เพราะว่าทำชั่วไว้หลายปี
โอ
บางทีนี่มันบ่ได้หันบะเดียวเขาทำชั่วเนี่ย
้ เจ้า
ฝนตกบ่หูเฮือนหัว
เออ
บางทีทำชั่วตาเฮาบ่หัน
อ๋อ
แต่รับรองว่ากรรมมันทำงานแน่นอน
กำลังเออเออ
กรรมใดใครก่อ
อ๋อ
แม่นก่อ
แม่นน่ากลัวได้
อย่างป้ายคำเนี่ยอาจจะไปจุไว้เจียงไฮ้คนหนึ่ง
อืม
จุไว้พะเยาคนหนึ่ง
เอามันอยาก
จุ ไว้ตังลำปางคนหนึ่งเนี่ย
อ๋อ เอาเจ้าคบกะ
วันนี้กรรมอาจจะบัดตันเตื้อ
อ๋ออ๋อเจ้า
แต่วันหน้ากรรมมันจะมาสนองแน่นอน
อ๋อจุตั้งไก่ตั้งกวางไงเนาะ <laughs> เออมันยังหูหา
<laughs> เนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้น
เจ้า
ข้าเจ้าเอาของฆ่ากิเลสตัณหา
อ๋ออ๋อ
ฆ่าความใคร่ได้ใคร่มี
อ๋อได้กะอันนี้ทำได้อยู่ละถ้าอี้เข้าใจละ
ฆ่าขี้โลภขี้โกงขี้ลมขี้ลับ
เจ้า
ขี้ตีเปิ้นบะยับนั่นก็คือขี้ขอ
อ๋อเออเออ
อย่างโมเฮาเนี่ยมันขี้หมูจ้างซอ
ว่าไปยัง
มันไปไล่ขี้ไว้หลายบ้าน
เออ
<laughs> อันนี้บ่ผิดกฎหมาย
เอามาพิกฎหมายเนาะ
เพราะฉะนั้น มีหนึ่ง
อ่า
ข้าเจ้าเอาของคือฆ่ากิเลส
เอาค่ากิเลส เจ้า
สองฆ่าตัณหา
ตัณหาตัณหา ปดมันอย่ามาเป็นธรรมะสุดวันนี่แม่ว่า
เนี่ยอย่างใดวันนี้เราซออยู่หน้าวิหาร
อ๋อ เอา
ซออยู่ในข่วงแก้ว
เจ้า
เนี่ยเป็นเพราะว่าเขตอภัยโทษ
พยาทานตัวเอง
อภัยทาน
เออดอกว่ากิเลสตัณหาโอ้เขาสื่อเขาทำว่าป้อปะถูกปะเถียนเนอะ
มันต้องอยู่ศีลอยู่ธรรม
อ๋อ
นะ
วันนี้ไอ้ทวัดมองเถอะนี่มันตะ เออก็เออก๋วยเตี๋ยว
มาหามละก๋วยเตี๋ยวหอมว่างว่าเขาถึงมันย้างว่าปากเขาถึงตวงสุดวันแหละ
ก๋วยเตี๋ยวหม้อ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวหม้อบะ
เออแต่เจ้าเขากินมาเต้าเนาะ
เออ
สีจะฮ้อนมาหน่อยเขาไปเอาไอติมมาเนาะ
เออ
เอาไอติมมาไอติมหมดหากันนึกว่าจะนั่งฟังซออะไรนะเขาไปเอาก๋วยเตี๋ยวมาแหมมะ โอ้ <laughs> เฮ้ยหาอย่ามาคอยเขาที่อยู่ตั้งลุ่มเวทีใครอยากอันไหนเขาก็ได้กินบ่เฮ้ย
แต่โอ้กินแต่ตานแต่บ้านเฮานี่นะ
เออ ข้างก็เฮานะอีกกำไม่อยู่